บริษัท นิ่งและนนท์การบันเทิงจำกัด ภูมิใจเสนอ การท่องเที่ยวญี่ปุ่น แดนซากุระ 19 ถึง 30 มีนาคม 2552
ครับสำหรับการท่องเที่ยวปีนี้ก็เป็นประเทศญี่ปุ่นเราได้เตรียมตัวกันมา2 ปีแล้วนะครับ ซึ่งงานนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มอบเป็นของขวัญสำหรับพ่อแม่และก็คนในครอบครัวด้วยครับ เราใช้งบประมาณในครั้งนี้ 320,000 บาทนะครับ รวมการท่องเที่ยวเป็นเวลา 11 วันครับ ต่อไปท่านก็เชิญชมได้เลยนะครับ ก็เป็น ภาพสนามบินนะครับ ช่วงนี้ที่เราได้ จองเข้าไปเช็คอินแล้ว แล้วก็เข้ามารอณที่นั่งรอนะครับ เครื่องจะออกเวลา เที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็รอ แล้วก็ ง่วงเหมือนกันนะดึกแล้วทีนี้ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับไปแล้วนาโกย่าครับ ญี่ปุ่นของเรา มุมด้านนอกนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเส้นขอบฟ้านะครับ ตรงนี้กัปตันก็เรียกโบกแล้วซึ่งเป็นเวลา 6 นาฬิกาของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นเวลา 4 นาฬิกาของบ้านเราครับ เราก็ตื่นมารับประทานอาหาร ก่อนที่จะลงเครื่องซึ่งเป็นมื้อสุดท้ายของการบินไทยที่จะเลี้ยงสำหรับ1ขานะครับจริงๆอาหารเสิร์ฟก็เสิร์ฟได้ตลอดครับ นี่คือเมฆซึ่งเราบินอยู่เหนือพื้นดิน 12 กิโลเมตรนะครับ
ดูข้างล่างดิเว้นมีแต่หิมะทั้งนั้นเลยอ่ะ
สนามบินนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะครับถึงแล้วครับ
ว้าวอันนั้นมันเสาโทรศัพท์ชาวบ้าน
เราใช้เวลาในการเดินทางมาญี่ปุ่นขามานี้ก็ 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะเร็วกว่าเพราะว่ามีลมส่งท้าย
ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่น
เมื่อเรามาถึงสนามบินนาโกย่าแล้วก็โทรหาหลังเพื่อจะให้หลังมารับนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ขึ้นเรือข้ามฟากไปใช้เวลา 45 นาที จากนั้นก็ถึงจะไปถึงเมืองสึซึ่งเป็นที่อยู่ของหลังนะครับ อากาศนี่ก็หนาวเย็นมากอุณหภูมิ 8 องศา ยังไงต้องใส่เสื้อกันหนาวครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเมืองสึนะครับ ซึ่งเราเดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็ กำลังจะไปบ้านหลังนะครับ โดยใช้รถส่วนตัวมารับ เอาละเราก็ใช้รถถึง2คันในการขนส่งนะครับ ที่นี่ก็จะใช้แต่รถเล็กๆนะ รถใหญ่จะไม่ค่อยนิยมกัน เพราะว่าเขาใช้เดินทางโดยรถไฟของรัฐบาลซะส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็เวลา 10 นาฬิกาซึ่งก็หนาวครับ หนาวมาก อากาศก็ 8 องศา 9 องศาครับ
แล้วก็ขณะเวลาไปติดต่อราชการนี่ก็ต้องมีภาษาบราซิล
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของลมที่แรงมากนะครับ ซึ่งก็เป็นลมที่ไม่มีเมฆฝนนี่แหละครับ ความแรงก็เทียบเท่ากับหน้าฝนที่บ้านเราที่มีพายุเข้า ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของรถที่เขาใช้นะครับ ก็เป็นคันเล็กๆไม่ใหญ่ครับ ตอนนี้ปู่ก็อุ้มหลานลงมา ซึ่งก็ได้เตรียมตัวใส่ชุดกันหนาวเรียบร้อยแล้ว หลานนี่ก็ไม่รู้ว่าฟูจิหรือซูชินะครับ เพราะว่าเหมือนกันหมดครับ ว่าแล้วเราก็เดินทางออกไปที่ไร่ชาของรัฐบาลเลยครับ ซึ่งรัฐสนับสนุนนะครับ ตรงนี้ ทำให้เป็นการท่องเที่ยวไปด้วยครับ
เล่นว่าว
ถ่ายวิวก่อนถ่ายวิวก่อน
หนูอยากจะนั่งรถคันไหนเนี่ย หนูจะนั่งคันนี้
นี่ ขับรถปลอดภัย
ดูดิเป็นตรงดิ้ว
หนาวเปล่า
No.
โอ้สวยจัง
จากนั้นเราก็เดินไปชมที่สวนสาธารณะ ของรัฐบาลอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่โตแล้วก็มีสถานที่ออกกำลังกายด้วย เหมาะสำหรับการเดินเล่นนะ แต่ว่าอุณหภูมิสำหรับเราแล้วเนี่ยมันเย็นมากเหลือเกินนะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีแดด แต่ก็มันก็พอแค่ให้อุ่นๆเท่านั้นเองครับ
เหตุเกิดตรงที่คำว่ารักเข้ามาทักชีวิตและ ดูสดใส อุ๊ยเอ๊ะโอ๊ยมันเป็นอะไร หนึ่งวันทำไมมันดูสั้นไป อยากเจออยากสบตาเธอทั้งวัน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ ยามนอนก็จำภาพเธอไปแอบฝัน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ เจอเพื่อนก็เรียกชื่อเธอไปสักงั้น ข้อความมือถือกดอ่านแล้วยิ้มอยู่ทั้งวัน รักนั้นมันทำให้ใจชื่นบาน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ อยากเจออยากเห็นเธอส่งยิ้มหวาน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ ใจเอ่ยมันร่ำเรียกร้องอยู่อย่างนั้น โลกดูสดใสมองไปทางใดก็ชื่นบาน ปิ๊งปังฟังเสียงมันดังจากหัวใจ จะบอกว่ารักเขาดีไหมนะ ชักช้ากลัวว่าเขารอไม่ไหว อุ๊ยอะเอ๊ะไม่ดีใช่ไหม หรือเราจะคิดไปเองหรือไร ขอเอียงเทียงกับหัวใจมาหลายวัน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ ยามนอนก็จำภาพเธอไปแอบฝัน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ เจอเพื่อนก็เรียกชื่อเธอไปสักงั้น ข้อความมือถือกดอ่านแล้วยิ้มอยู่ทั้งวัน รักนั้นมันทำให้ใจชื่นบาน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ อยากเจออยากเห็นเธอส่งยิ้มหวาน อยู่ที่ไหนก็คิดถึง เธอ ใจเอ่ยมันร่ำเรียกร้องอยู่อย่างนั้น โลกดูสดใสมองไปทางใดก็ชื่นบาน ปิ๊งปังฟังเสียงมันดังจากหัวใจ แชแชแดแดแดแชแชแชแดแดแดแชแดแชแดแชแดแดแด แชแชแดแดแดแชแชแชแดแดแดแชแดแชแดแชแดแดแด ถ้าไม่ลำบากฝากเก็บแววตา นั้นไว้ อย่าเพิ่งใช้ไปมองใคร เก็บไว้มองฉันก็พอ ถ้าไม่ลำบากฝากเก็บสองมือ นั้นไว้ อย่าเพิ่งใช้กุมมือใคร เก็บไว้ให้มือฉันอุ่นก็พอ นะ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 ขอเธอนะ นะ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 ขอเธอได้ไหม เมื่อถูกความรักหาเจอเมื่อถูกเธอคิดถึงกัน ทุกวันทุกอย่างมีความหมายหนุ่มสาวเขาจูงมือกันคุณนกก็บนสายไฟ มองไปก็คิดถึงเธอสงาน เมื่อถูกความรักหาเจอเมื่อถูกเธอคิดถึงกัน ทุกวันเฝ้ารอเวลารับสายขอบคุณที่ทำดีให้จะเก็บทุกนาทีไว้ เป็นกำลังให้ใจในทุกวัน ถ้าไม่ลำบากฝากเก็บฉันคน นี้ไว้ ในหัวใจเธอได้ไหม แค่ตลอดไปก็พอ นะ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 ขอเธอนะ นะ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 ขอเธอได้ไหม เมื่อถูกความรักหาเจอเมื่อถูกเธอคิดถึงกัน ทุกวันทุกอย่างมีความหมายหนุ่มสาวเขาจูงมือกันคุณนกก็บนสายไฟ มองไปก็คิดถึงเธอสงาน เมื่อถูกความรักหาเจอเมื่อถูกเธอคิดถึงกัน ทุกวันเฝ้ารอเวลารับสายขอบคุณที่ทำดีให้จะเก็บทุกนาทีไว้ เป็นกำลังให้ใจในทุกวัน นะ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 ขอเธอนะ นะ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 ขอเธอได้ไหม ได้ไหม
นี่เป็นวันที่2ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปวัด
โทไทจิ
โทไทจิค่ะ
ที่เมืองนาระ
ที่เมืองนาระค่ะ
เป็นมรดกโลกค่ะ
เป็นมรดกโลกค่ะ
ช่วงเช้านี้เราก็เตรียมตัวไปเมืองนาระนะครับ ตอนนี้ก็รอทัวร์ลูกหมูลงมาให้ครบกันทุกคนก่อนนะครับเราก็ตระเตรียมรถให้พร้อมแล้วก็หลังก็มาดูแลความเรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางต่อไปครับ ก่อนที่จะไปเมืองนาระนั้นเราก็จะมาแวะที่กังหันลมที่เครื่องมือชี้นี่นะครับซึ่งเป็นจุดที่ใช้ในการปั่นกระแสไฟจากกระแสลมครับ เป็นการใช้ธรรมชาติที่ไม่ให้ปล่อยไปอย่างเฉยเมยครับตรงนี้เราก็จะเดินขึ้นไปบนเนินเขานี้นะครับ อากาศเย็นเอา
หนาวแต่ไม่หนาวมากเท่าเมื่อวาน
จัดๆเลยนะครับ และตรงนี้เราก็เดินขึ้นไปบนเชิงเขาแล้วตรงยอดสุดเลยครับ อากาศเย็นเอามากๆเลยแล้วก็ทิวทัศน์ที่สวยงามครับ ลองเดินกันหน่อยนะครับแต่เดินยังไงมันก็ไม่ร้อนนะเพราะอากาศมันเย็นครับ พอมาถึงยอดเขานี้แล้วก็ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย จากนั้นเราถึงจะขึ้นไปตรงยอดเขาที่มีกังหันลมนะครับ จุดนี้ก็มาถึงเมืองนาระนะครับนาระนี่เป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น ตั้งแต่ปีพ.ศ. 1253 ถึง 1327 สมัยนั้นเรียกว่าเฮโจเคียว ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมทางวัฒนธรรมและศิลปะต่างๆอีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางของศาสนาพุทธด้วยนะครับ วัดที่อยู่คู่กับเมืองนาระคือวัดโทไดจิซึ่งสร้างเมื่อปีพ.ศ. 1295 ครับ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปไดบุสึสูงถึง 16.2 เมตรครับทำด้วยหินหนักประมาณ 500 ตันครับ วัดนี้จะถูกบูรณะอีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2235 ซึ่งจากความผุของไม้แล้วก็สร้างมาเหลือแค่2 ใน 3 ของหลังเดิมครับ
คนไม่มีแฟนก็เหมือนเพลงที่มีแค่ทำนองขาดอีกคนที่เป็นคำร้องมาเติมทำนองชีวิตให้เต็ม ขาดคนร่วมฝันแลกเงินด้วยงานเหงื่อเม็ดเข้มเข้มให้เจ้านายนำเสียงเข้มเข้มชี้นิ้วสั่งงานอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเธอเคยรู้สึกคล้ายคล้ายกันหรือไม่ ชีวิตลูกจ้างห่างบ้านมาไกลแบบว่าเดียวได้บ่อยไหมคนดี ทำงานไม่ไกลเจอหน้าทักทายตามฟอร์มทุกที แต่จริงๆแล้วลุ้นเต็มที่ชาตินี้จะมีโอกาสบอกไหม อยากมีเธอเป็นแฟน อยากเดินควงแขน กับเธอคนที่โดนใจ อย่างน้อยยามเหงา ยังพอมีคนโทรคุยได้ ถามทุกสุขให้กำลังใจ เป็นอะไรที่เข้าใจ กัน ก็เลยอยากมีเธอเป็นแฟน หากได้ควงแขน กับเธอคงสุขดังฝัน เฝ้าแอบมองเธอ พอลืมเหงาไปวันวันประสาคนคุ้นหน้ากันที่เธอไม่รู้ความจริงบ้างเลย หากเธอเข้าใจชีวิตเดียวได้ของคนไกลบ้านแค่หันมาสบตากันสักครั้งต่อวันแทนการเฉยเมย หรือเธอจะให้โอกาสเลขหมายสร้างความคุ้นเคยโทรมาฟังถ้อยคำเฉยเฉยที่ใช้เฉลยทุกอย่างใน ใจ อยากมีเธอเป็นแฟน อยากเดินควงแขน กับเธอคนที่โดนใจ อย่างน้อยยามเหงา ยังพอมีคนโทรคุยได้ ถามทุกสุขให้กำลังใจ เป็นอะไรที่เข้าใจ กัน ก็เลยอยากมีเธอเป็นแฟน หากได้ควงแขน กับเธอคงสุขดังฝัน เฝ้าแอบมองเธอ พอลืมเหงา ไปวันวันประสาคนคุ้นหน้ากันที่เธอไม่รู้ความจริงบ้างเลย เฝ้าแอบมองเธอพอลืมเหงาไปวันวันประสาคนคุ้นหน้ากันที่เธอไม่รู้ความจริงบ้างเลย
เธอถูกเขาทำร้ายมาเสียน้ำตาเพราะอกหักเขาไม่รักฉันเองที่จะรัก รู้ว่าเธอน่าเสียใจ รู้ว่าเธอน่าช้ำหนักน้ำตาไหลเพราะรักที่ผ่านมา เขาไม่รักไม่ต้องแค่ทำไมให้ไร้ค่าเธอยังมีฉันนั้นคอยห่วงหา คอยดูแลเป็นเพื่อนใจ ขอให้เธอจงรู้ว่าฉันคนนี้รักเธอหมดหัวใจ คนมาทีหลังแต่รักจริงคนมาก่อนเขาทิ้งเธอไป จะมัวคิดถึงเขาทำไมเสียเวลา คนมาทีหลังแต่หวังดีจะไม่ยอมหนีไปไกลตาอยากจะบอกเธอให้รู้ว่า คนมาทีหลัง รักจริงหวังแต่ง เขาไม่รักไม่ต้องแค่ทำไมให้ไรค่าเธอยังมีฉันนั้นคอยห่วงหา คอยดูแลเป็นเพื่อนใจ ขอให้เธอจงรู้ว่าฉันคนนี้รักเธอหมดหัวใจ คนมาทีหลังแต่รักจริงคนมาก่อนเขาทิ้งเธอไป จะมัวคิดถึงเขาทำไมเสียเวลา คนมาทีหลังแต่หวังดีจะไม่ยอมหนีไปไกลตาอยากจะบอกเธอให้รู้ว่า คนมาทีหลังแต่รักจริงคนมาก่อนเขาทิ้งเธอไป จะมัวคิดถึงเขาทำไมเสียเวลา คนมาทีหลังแต่หวังดีจะไม่ยอมหนีไปไกลตาอยากจะบอกเธอให้รู้ว่า คนมาทีหลัง รักจริงหวังแต่ง